ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ อีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่1ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่1ฝั่งด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่หรือเดินข้ามไปมาตรงบริเวณทางเดินข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 351 ต้นทางสถานีธนบุรี
ยอดอะ เห็นจังเลยนี่สุดยอดมากเลยนะ
สุดปลายทางสถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่2ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานีหลังใหม่ โดยให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่2และรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถชานเมืองขบวนที่351ต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีราชบุรี ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่2และจะหยุดรับส่งผู้โดยสารตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
สองฝั่งเหมือนเดิมนะครับ เราจะต่อหมายเลข4203